คุณผู้ชมเป็นไงฮะแมวส้มตัวตึงตัวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นมาของเจ้าแมวตัวนี้ที่ชื่อว่าเจ้าสีเงินเนี่ยเป็นแมวจรมาก่อน
อ๋อเหรอ
แมวจรนะแต่ว่าตัวเนี่ยอ้วนฉุมากๆเลยอะ
โอ้โฮ เออ
แล้วคือนี่คือน้องของเจ้าของคลิปนะฮะ ทุกกลางวันต้องคอยมาเปิดการ์ตูนและดูสิว่าตกได้แค่ไหนถึงขั้นต้องเอาเสื่อมาปูให้นอนอะ
คือดูแลประหนึ่งว่าเจ้านายอย่างดีเลยนะ
โอ้คือหลายคนถึงขั้นบอกว่าเอาจริงนะเจ้าสีเงินสบายกว่าฉันอีกอะ <laughs> มีคนมาคอยดูแลมาเกาพุงเปิดการ์ตูนให้นอนดูเพื่อกล่อมให้หลับ
ครับ
น้องเจ้าสีเงินตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับอายุเพียงแค่1 ขวบเดิมทีเป็นแมวจรเพราะว่าแม่ของน้องเนี่ยมาคลอดน้องเอาไว้ตรงข้ามบ้านของเจ้าของคลิปแล้วด้วยความที่มันไม่มีใครเลี้ยงเนี่ย
อา โอ้โฮ ครับ เออ
บ้านของเจ้าของคลิปเขาก็เลยเอาไปให้อาหาร
อา
และพอมันรู้ไงว่าจุดนี้มีอาหารอยู่
ทีนี้ไม่ไปไหนแล้ว
ไม่ไปไหนเลยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆถูกตกไปเรื่อยๆถึงขั้นดูสิต้องเอาเสื่อเอาผ้าห่มเนี่ยไปปูให้เจ้าสีเงินตัวนี้นอนกันแบบสบายสบายทุกกลางวันเปิดการ์ตูนให้ดูเนี่ยและที่บางครั้งนะฮะอยากจะเล่นด้วยแต่น้องไม่เล่นด้วย
เออ ครับ เออ
ก็เลยต้องบอกว่างั้นเดี๋ยวเปิดการ์ตูนให้นะแต่ขอแลกกับการที่เล่นขอเล่นหน่อยได้ไหม
อะฮะ ต้องเอาใจ
ต้องเอาใจมากๆนี่
เปิดการ์ตูนให้ดูแล้วจะให้ เขาเรียกอะไรให้หยุมพุงเงี้ยเหรอให้จกพุงเล่นแล้วนี่อะไรแล้วคนอื่นแบบว่าตัวแมวตัวอื่นแบบอะไรอะเฮ้ยทำไมแบบตัวไอ้ชื่ออะไรนะ
สีเงิน
ทำไมสีเงินมันถึงได้รับมีอภิสิทธิ์อยู่ตัวเดียวอะ
แล้วตัวอื่นนั่งมองตาปิบๆเลยอ้าวแล้วฉันล่ะ
เออ
ไม่มาเกาพุงให้ฉันบ้างหรอไม่เปิดการ์ตูนให้ฉันดูบ้างหรอนะฮะเนี่ยแหละคลิปนี้พี่สาวเขาเลยบอกว่าก็อดใจไม่ได้ถ่ายคลิปเอามาอวดในโลกโซเชียลคนดูไปเกือบ3
เออ
ล้านครั้งด้วยกันนะฮะ
วาสนาผู้ใดหนอ
โอ้สู้กันไม่ได้จริงๆนะเรื่องวาสนา
วาสนาเจ้าสีเงินนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ